Gentlemen Profile ดีเจภูมิ ดีเจภูมินะครับหรือภูมิใจตั้งสง่านะครับเกิดวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าสองสองครับ โดยเมื่ออายุได้เจ็ดขวบนะครับเด็กชายภูมิใจตั้งสง่าก็ได้ลัดฟ้าไปเรียนไกลถึงต่างประเทศนะครับโดยเริ่มแรกที่ประเทศออสเตรียครับโดยอยู่ที่นั่นเป็นระยะเวลาสามปีครับทำให้เขาได้เรียนรู้และพูดภาษาเยอรมันได้อย่างคล่องแคล่วเลยทีเดียวล่ะครับ หลังจากนั้นนะครับครอบครัวตั้งสง่าต้องย้ายรกรากไปต่างประเทศนะครับอีกประเทศหนึ่งก็คือที่ประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับเป็นเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านการเรียนของของเขาอีกหนนะครับ พอจบระดับ high school นะครับดีเจภูมิพยายามค้นหาตัวเองอีกครั้งนะครับว่าจะเรียนอะไรดีและสุดท้ายนะครับเขาก็ได้เลือกเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะครับ แม้จะไม่ใช่ด้านที่ชอบนะครับแต่เขาก็สามารถคว้าเกียรตินิยมมาได้สำเร็จนะครับ ดีเจภูมิบอกว่านะครับเขาตัดสินใจเลือกเรียนที่ University of Leeds นะครับแต่มาพลาดตรงที่เรียนตามกระแสนะครับ เลือกเรียนวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมซึ่งตอนนั้นนะครับที่อังกฤษกำลังเป็นที่นิยมครับ แต่อาจารย์ของเขากลับถามว่านะครับจะทำงานต่อที่อังกฤษหรือกลับประเทศไทยซึ่งดีเจภูมิเลือกที่กลับประเทศไทยครับอาจารย์ของเขาจึงตอบว่า ถ้าคุณกลับที่ไปที่ประเทศไทยนะครับคุณตกงานแน่นอนนะครับเพราะว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมครับที่อังกฤษนำไทยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับหลายสิบปีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกลับไปตอนนี้ก็ไม่มีงานรองรับนะครับแต่สุดท้ายครับเขาก็พยายามจนจบเกียรตินิยมได้สำเร็จซึ่งเจ้าตัวเผยว่านะครับเป็นความภูมิใจส่วนตัวด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อกลับมาประเทศไทยครับดีเจภูมิได้มีโอกาสฝึกงานที่บริษัท Volvo นะครับซึ่งตอนแรกเจ้าตัวก็ชอบเส้นทางนี้นะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำที่ Volvo ต่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับดีเจภูมิได้มีโอกาสไปประกวดนะครับงานของ เอ็ม ที วี นะครับแต่เขาพลาดนะครับวันสุดท้ายของการประกวดดีเจภูมิไปแต่บูธประกวดเขาเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ภูมิใจตั้งสง่าครับ ทำ demo ยื่นไปส่งถึง เอ็ม ที วี โดยตรงนะครับและก็เป็นโอกาสอันดีนะครับเมื่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ในนั้นครับรับ demo เขาไว้นะครับและด้วย character สุดกวนมาดสุดกวนนะครับทำให้ เอ็ม ที วี ครับเลือก ดีเจภูมิมาเป็น ดีเจนั่นเองนะครับของ เอ็ม ที วี นะครับ ชีวิตใน เอ็ม ที วี ของ ดีเจภูมิครับไต่เต้าขึ้นมาครับจาก ดีเจ No Name นะครับ จนกลายเป็น ดีเจ ที่มีรายการเยอะที่สุดใน เอ็ม ที วี นะครับแต่หลังจากนั้นครับชีวิตเขาก็ได้ผกผันอีกครั้งนะครับ โดย ออกจาก เอ็ม ที วี มานะครับมาอยู่ที่คลื่นแห่งแห่งใหม่นะครับนั่นก็คือ Virgin Radio นั่นเองนะครับซึ่งใน Virgin Radio ครับเขาก็ได้พบกับคู่หูนะครับคือซึ่งก็คือ ดีเจ เพชรจ้าครับทำให้เกิดตำนานภูมิเพชรจ้านะครับซึ่งโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ครับปัจจุบันนะครับ ดีเจภูมิ ไม่ได้เป็น ดีเจ ของคลื่น Virgin Radio แล้วนะครับแต่ปัจจุบันนะครับหันมาทำธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับอาหารคลีนนะครับหรืออาหารเพื่อสุขภาพครับหรือดีเจภูมิเมนูนั่นเองครับซึ่งโด่งดังประสบความสำเร็จ อย่างกว้างขวางนะครับ ในปัจจุบันนะครับ และอีกอย่างส่วนหนึ่งที่ทำให้ดีเจภูมิพลิกชีวิตขึ้นมาได้ครับ คือตอนที่เขาซื้อรถ ลัมโบกินี นะครับ มูลค่าหลายสิบล้านนะครับ ตอนนั้นนะครับ ดีเจภูมิเผยว่านะครับ ตอนที่ผมมีเงินในบัญชีหลายสิบล้านครับ ไม่มีใครสนใจผม แต่เมื่อผมซื้อรถ ลัมโบกินี ไปจนเงินในบัญชีเหลืออยู่แค่ ห้าหมื่น แทบจะเรียกได้ว่าเป็นคนไม่มีเงิน เป็นคนจนครับ แต่มีเพียงแต่วัตถุภายนอก กลับมีแต่คนหันมาสนใจ หันมา follow ไอ จี ผมมากขึ้นนะครับ ทำให้เป็นการย้อนกระแสสังคมได้เป็นอย่างดีนะครับ ว่าคนปัจจุบันนะครับสนใจวัตถุมากกว่าตัวตนจริงๆนะครับ เอาละครับ ท่านสุภาพบุรุษท่านใดนะครับ ที่มีความคิดเห็นกับ ดีเจภูมินะครับ ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยละครับ
วิถีสุภาพบุรุษ เพจแรกที่ทำให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตแบบสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง กดไลค์ไว้เลย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ